ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะ บอกอาการเสียของ พัดลมนะครับ พัดลม เขาเรียกว่าพัดลมทาวเวอร์นะครับของ Accord นะครับรุ่น FZ ยี่สิบห้าขีดห้าสิบ เอ นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ อาการมาทีแรกนะครับ แผง กดไฟมันหรี่นะครับ ไฟหรี่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ มอเตอร์ก็ไม่หมุนนะครับ สิ่งที่ซ่อมไปก็คือ เปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์อยู่ด้านล่างนะครับ ช่วงช่วงนี้นะครับ เปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนก็ใช้ได้ แต่แผงก็ยังไม่ดีนะครับ แผงมันก็ รีๆนะครับ กด speed กด power แต่มอเตอร์มันหมุนครับมอเตอร์หมุนหมุน แล้วก็แผงมันก็ไฟก็ดับไปนะครับ ไฟรีๆก็ดับไปแล้วก็ ผมกดตัวสายนะครับ มอเตอร์ก็หยุดคือมันแผงมันรวนครับ แผงมันรวนก็เลย ลองเสี่ยงดูซ่อมแผงดูครับ ซ่อมแผงดูก็เป็นที่ตัวนี้นะครับ แผงของมันนะครับ สีเหลืองๆนะครับเป็น คอนเดนเซอร์นะครับ เป็นภาคจ่ายไฟนะครับ ค่ามันศูนย์จุดหนึ่งจุดไมหนึ่งจุดศูนย์ไมโครนะครับ ก็คือหนึ่งไมโครนั่นเองนะครับหนึ่งไมโคร ค่าเดิมมัน สองร้อยเจ็ดสิบห้า โวลต์ครับ แต่ผมเอาอันเก่าใส่ไปนะครับ ประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ โวลต์แต่ไม่เป็นไรนะครับ เอาค่า หนึ่ง ไมโครเป็นหลักนะครับ หนึ่ง ไมโครเป็นหลัก เอาเก่าใส่ต่อขาเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ได้นะไฟออกทุกดวง เมนูทุกเมนูใช้ได้นะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นที่แผงหรือว่า ไอ ซี ที่แผงนะครับ ก็เลยลองเสี่ยงดูเปลี่ยนคอนเดนเซอร์ดูก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูเลยนะครับ คอนเดนเซอร์นี่มันเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ มันไม่ถึงหนึ่งไมโครนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ นี่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก ไมโครเองนะครับ ไม่ถึงหนึ่งนะครับ ผมจะลองให้ดูนะครับ เสียบปลั๊ก เปิดเครื่อง อ่านี่ใช้ได้นะครับ ลมแรง สายก็ได้นะครับ อันนี้เป็นตั้ง timer มัน ตอนแรกกดไฟมีแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่สายนะครับ สายก็ใช้ได้โอเคนะครับ สาย นี่น่าจะนานนะครับ สีมันซีดๆแล้วครับน่าก็ประมาณ หลายปีเจ็ดแปดปีได้ได้ กด กดอ่า speed โอ้ลมลมแรง speed ได้ปิด อ่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็วิธีถอดนะครับ วิธีถอด บางท่านถอดไม่เป็นนะครับ ผมก็ตอนแรกมาก็ถอดไม่เป็นนะครับ ผมก็ทำคลิปไว้เผื่อมันมาอีกตัวเราจำไม่ได้นะครับ ถอดคือน็อตสองตัวนะครับผมน็อตหนึ่งตัวสองตัว เป็นน็อตน็อตเง่มนะครับ แบนเง่มนะครับเง่ม สองตัวถอดออกมานะครับ แล้วก็ มีล็อกด้านข้างครับ เอาไขควงแงะตรงนี้นะครับ แงะนี้หนึ่งข้าง ด้านด้านข้างนี้อีกหนึ่งข้างนะครับแล้วก็ดึงลงนะครับ ดึงลงมันจะมีเดยเดยคู่นะครับ เดยคู่ตรงนี้ครับ ดึงลง ก็เปิดเปิดซ่อมมอเตอร์อะไรได้ได้หมดนะครับ นี่ก็ไขควง แงะแงะฝานี่ออกนะครับ ตรงนี้นะครับ น็อตแค่สองตัวนะครับ แล้วก็ดึงลง ล็อกด้านข้างนะครับ วิธีถอดนะครับ คลิปนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการ ถอดซ่อมนะครับ บางคนแงะไปแงะมา แตกไม่มีหาน็อตไม่เจอนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับ การซ่อมพัดลมทาวเวอร์ของ Accord นะครับ การ ถอดวิธีถอดนะครับผม ครับ สวัสดีครับผม